สนับสนุนโดย Gigabyte Deva Natural เอ็ม เอส ไอ Gaming Notebook Corsair เอ็ม เอส ไอ Component และ Acer
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา ไอ ที Reborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเมย์มีการ์ดจอจากทาง Zotac นะคะ ในซีรีส์ หนึ่งพันเจ็ดสิบ จะมารีวิวให้ได้ดูกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดสิบ ของ Zotac นะเขาก็มีออกมาเนี่ยหลายรุ่นเลยนะ ทั้งตัว Founder Edition Amp Edition หรือว่าจะเป็น Amp Extreme Edition ค่ะ แต่การ์ดจอที่อยู่กับเราในวันนี้นะคะ ความพิเศษของมันเลยเนี่ยคือเรื่องของขนาดค่ะ เพราะว่ามันมาในไซส์มินินะ ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะจัดคอมแบบคอมแรง แต่ว่าขนาดไม่ใหญ่มาก เผื่อว่าเอาไว้พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกค่ะ อ่ะ มาดูกันเลยกับตัวนี้ Zotac GeForce GTX หนึ่งพันเจ็ดสิบ mini สำหรับตัวกล่องค่ะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Zotac เลยนะ ก็คือทุกรุ่นของเขาเนี่ยจะมาในโทนสีแบบเดียวกันค่ะ จะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็สลับกับเทา เลยด้วยความที่มันเป็นการ์ดจอของค่ายเขียว ก็เลยมีคลิปเขียวมาให้หน่อยนิดนึงนะคะ ด้านหลังกล่องค่ะ ก็จะเป็นฟีเจอร์ต่างๆของเขานะคะ อ่ะ ไม่ว่ามาดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่า ดีไซน์ของเจ้าการ์ดจอตัวนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่ามันมาในไซส์มินินะคะ ความยาวตั้งแต่หัวการ์ดมาจนถึงท้ายการ์ดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรเท่านั้นเองค่ะ ตัว cover ของเขาเนี่ยใช้เป็นพลาสติกสีดำนะคะ แต่ว่ามีการเล่นลวดลายตัดขอบ โดยการใช้เป็นอลูมิเนียมแบบนี้ค่ะ นี่ก็ทำให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของเทคโนโลยีระบายความร้อนค่ะ มาพร้อมกับตัว Ice Storm นะคะ ที่เป็นเทคโนโลยีของเขาเองเลย ก็คือใช้เป็นพัดลมสองใบแบบนี้ค่ะ ขนาดเนี่ยจะอยู่ที่ เก้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Freeze Tech ด้วย ก็คือในช่วง idle หรือว่าช่วงที่เครื่องไม่ได้ทำงานหนักค่ะ พัดลมเนี่ยมันจะไม่หมุนนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ทั้งในเรื่องของการทำงานที่เงียบ แล้วก็เย็น แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เป็นการยืดอายุการใช้งานของพัดลมอีกด้วย ตัว Heat Sink ค่ะ ก็จะใช้เป็น Heat Sink อลูมิเนียมนะคะ แล้วก็มี Heat Pipe ทองแดงสองเส้นแบบนี้ค่ะ สัมผัสตรงกับหน้า จี พี ยู เลย การ์ดจอตัวนี้ค่ะ กินพื้นที่ในการติดตั้งเนี่ยสองสล็อตนะคะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีโลโก้ Zotac อยู่ด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะไม่ใช่ไฟนะคะ จะเห็นเป็นสีขาวแบบนี้เลย ส่วนเรื่องของการกินไฟค่ะ ใช้แค่ปลั๊กไฟเลี้ยง แปด พิน หนึ่งหัวเท่านั้นนะคะ ที ดี พี เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ ส่วน interface นะคะ นี่ก็สามารถเชื่อมต่อแบบ เอส แอล ไอ ได้ส่วนเรื่อง backplate ค่ะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Zotac เขาเลยนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอไซส์เล็กไซส์ใหญ่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่เขาก็จะมี backplate มาให้ค่ะ แล้วก็ดีไซน์นะคะ จะคล้ายๆกับด้านหน้ากล่องค่ะ เป็นโทนสีเทาแต่กับสีเหลืองนะคะ ตรงนี้มีคำว่า Zotac ด้วย ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อที่เขามีมาให้ค่ะ ก็จะมีทั้งพอร์ต ดี วี ไอ ดี พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ Display Port อีก สาม พอร์ต ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ bundle ของเจ้าการ์ดจอตัวนี้กันบ้างนะคะ เริ่มกันที่เซตแรกนี่ก่อนเลย แผ่น ดี วี ดี Driver และ Utility Quick Installation Guide และสุดท้ายค่ะเป็น Product Brochure ของเขานะคะ ซึ่งทั้ง สาม แผ่นนี้จะบรรจุมาในซองสีดำแบบนี้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ ปลั๊กไฟเลี้ยงจาก หก pin สอง หัวมาเป็น แปด pin หนึ่ง หัว และการทดสอบของเราในวันนี้ค่ะ ด้วยความที่การ์ดจอนะ มันมาในไซส์มินิ System Test Bed ของเมย์ค่ะ ก็จะทดสอบบน Mini itx ด้วยเหมือนกันนะคะ จะได้เป็นแนวทางด้วยสำหรับคนที่เฮ้ยอยากจะจัด System ไซส์เล็กๆประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าประสิทธิภาพของมันจะขนาดไหน
อ่ะ ก่อนจะทำการทดสอบก็ตามนี้เลยนะครับ System Test Bed ที่เราใช้ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เซเว่น เจ็ดพันเจ็ดร้อย เค ตัวนี้เป็น Kaby Lake สัญญาณนาฬิกา สี่จุดสอง นะ ผมปล่อยเป็น auto ไว้ ตัวนี้ สี่ Core แปด Thread แล้วก็ Cache แอล สาม แปด เมก ส่วน Mainboard เป็น ASUS แซด สองเจ็ดศูนย์ ไอ ตัวนี้ก็เป็นตัว itx นะครับ Mini itx ก็ค่อนข้างเข้ากับตัวการ์ดจอ แรมใส่ไป สิบหก กิก แถวละ แปด สอง แถว ตัวกราฟิกการ์ดเป็น GeForce GTX หนึ่งพันเจ็ดสิบ นะครับตัวสเปคของมันเนี่ย มี CUDA Core มาให้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ unit bus width สองร้อยห้าสิบหก บิตนะครับ ตัวแรมบนการ์ดเนี่ย แปด กิก เป็น จี ดี อาร์ ห้า แล้วก็ core นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ส่วน Memory Clock เนี่ย สองพัน กับอีก สอง เมกะเฮิรตซ์ส่วน Boost Clock ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า เมกะเฮิรตซ์อ่ะ การ test เราจะ run กันที่ ทรี ดี Max Fire Strike นะ ก็ run กันที่ สาม ความละเอียดเลย เริ่ม Full HD ก่อนนะครับ คะแนนรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่ คะแนน Graphic Score หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ คะแนน Graphic Test หนึ่งเนี่ย frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดศูนย์เจ็ด เฟรมต่อวินาที ส่วน Graphic Test สอง นะครับ เจ็ดสิบสองจุดศูนย์เก้า เฟรมต่อวินาที Physics Score นะครับคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบห้า ส่วนเฟรมเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหกเจ็ด เฟรมต่อวินาที Combine Test คะแนนรวมอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน แล้วก็เฟรมเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสามหนึ่ง เฟรมต่อวินาที ทีนี้ความละเอียดระดับ สอง เค คะแนนรวมอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ คะแนน Graphic Score เนี่ย แปดพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนน Graphic Test หนึ่งครับ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสามจุดหกสาม เฟรมต่อวินาที ส่วน Graphic Test สอง frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด เฟรมต่อวินาที Physics Score หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบสอง คะแนน frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหกหก เฟรมต่อวินาที ส่วน Combine Test ครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบสาม คะแนน แล้วก็ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด เฟรมต่อวินาที ความละเอียดสุดท้ายนะครับเป็น สี่ เค คะแนนรวมอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนน Graphic Score สี่พันหนึ่งร้อยสิบหก คะแนน Graphic Test หนึ่งครับ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเก้า เฟรมต่อวินาที ส่วน Graphic Test สอง สิบห้าจุดหนึ่งสี่ เฟรมต่อวินาที Physics Score นะครับก็ยังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยหก คะแนน ตัว frame rate เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสี่สอง เฟรมต่อวินาที แล้วก็ Combine Test สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คะแนนนะครับ ส่วน frame rate เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดเก้าแปด เฟรมต่อวินาที ไม่เร็วครับสำหรับคะแนน มาทำการทดสอบการเล่นเกมกันนะครับ เกมเดิมเลยนะครับ จี ที เอ ห้า ความละเอียดครับ จอตัวนี้สูงสุดที่ สอง เค นะครับ แต่ refresh rate ได้ถึง เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ แล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ เอ เนี่ยผมเปิดไว้นะครับ เอ็ม เอส เอ เอ ก็ เอ็กซ์ แปด ที่เหลือเนี่ยเป็น very high หมดนะ ลองดูกัน ว่าจะลื่นไหม ไป เดินขึ้นรถก่อน มุมซ้ายบนนะครับตอนนี้มันกิน จี พี ยู อยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิการ์ดเนี่ย เจ็ดสิบสอง องศา กินแรมการ์ดอยู่ สี่จุดแปด กิก ส่วนแรมเครื่องกินอยู่ หกจุดหก กิก ซี พี ยู นะครับ มีทั้งหมดเนี่ย แปด หัวมันก็กินกันไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ frame rate เริ่มแล้วเนี่ย frame rate อยู่ประมาณสัก สี่สิบ ปลายๆนะครับ จนถึง ห้าสิบ ต้นๆ เฉลี่ยอยู่ประมาณนี้ ความละเอียด สอง เค ปรับสุดนะครับ อืม ถอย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 แหมชอบขวางจังเลย หลายๆคนบอกว่า frame rate น้อยไปหน่อย สอง เค ปรับสุดครับ กับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู เป็น ไอ เจ็ด แรม สิบหก กิก ก็ลื่นนะ ผมว่าลื่น ถ้าถ้าไม่ดู frame rate เนี่ย ยังรู้สึกว่า เอ้ย มัน มันยังไม่มีอาการกระตุกนะ ยัง smooth อยู่เลย นี่คนเยอะๆ ฝ่าดงเข้าไป frame rate ก็ยังอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ อยู่ detail ต่างๆครับ ทั้งบนถนน ทั้งบนรถ แสง flare ผนังตึก โอ้ ถือว่าทำได้ดีครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองที่ความละเอียดเดิมนี่แหละนะครับ แต่ลด detail มันนิดนึง ก็ detail ที่ลดเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ผมลดแค่ตัวนี้ เอ็ม เอส เอ เอ นะครับลดแค่เหลือสัก เอ็กซ์ สี่ ก็พอใจอยากได้ หกสิบ เฮิร์ตซ์เอ้ย หกสิบ เฟรม อืม อ่ะ เดี๋ยวลองดูกัน นี่ ลด ลดมาครึ่งหนึ่งนะครับ หกสิบ กว่าเฟรมเลย ไป ขึ้นรถ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ครับ กิน ซี พี ยู ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตัว จี พี ยู เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะครับ มีตกมา เก้าสิบเก้า บ้าง ส่วนอุณหภูมิเนี่ยยังไม่ยังไม่เกินนะครับ เจ็ดสิบสาม องศา แรมการ์ดกินอยู่ สี่จุดสอง กิก ส่วนแรมเครื่อง หกจุดเจ็ด กิก frame rate ก็ เจ็ดสิบหก อ่ะ เมื่อกี้มีขึ้นไป แปดสิบ เฟรม นะมีตกมา หกสิบ บ้าง เพราะนั้นเฉลี่ยก็อยู่ประมาณสัก หกสิบ ไปปลายจนถึง เจ็ดสิบ กลางๆ กับความละเอียดระดับ สอง เค นี่ เก๋าเหรอ แสง flare ครับ สวยดี detail ถนน นี่ถนนแตก หญ้า ก็จริงๆ ถ้าไม่คิดอะไรมากนะ ลด เอ็ม เอ็กซ์ เอ เอ ลงมาหน่อยหนึ่ง ลื่นเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ความละเอียด สอง เค อย่างอื่นเมื่อกี้ผมไม่ได้ปรับอะไรลงนะ ก็ยังเป็น Very High อยู่เหมือนเดิม แล้วก็ความละเอียดเนี่ย ถ้ามองด้วยตาเปล่าหรือว่าเราเล่นไปเพลินๆเนี่ย แยกไม่ออกนะครับ เอ็ม เอส เอ เอ เอ็กซ์ แปด กับ เอ็กซ์ สี่ ควันมันก็ยังมาอยู่นะครับ เงาบนรถก็ยังมีอยู่ อ่ะ ไปคนละทางกันมาแล้ว เดี๋ยวก็คงจะตายนะครับ ควันเคลื่อนหมอกเมิก โอ้โห เลี่ยมครับ ทีนี้ในเรื่องของอัตราการกินไฟนะครับ เราจะใช้ FurMark ลอง test กันนะครับ ก็การกินไฟตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ กว่าวัตต์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับ max สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบสี่ องศา
หลังจากที่ได้เห็นประสิทธิภาพของเจ้าการ์ดจอตัวนี้ไปแล้วค่ะ บอกได้เลยว่าไซส์เนี่ยไม่มีผลเลยนะ เพราะว่าประสิทธิภาพแล้วก็ความแรงความสามารถของมันเนี่ยเรียกได้ว่าเทียบเท่ากับการ์ดเต็มใบเลยแหละอ่ะแล้วทีนี้ค่ะ เวลาที่เรามีการรีวิวการ์ดจอนะคะ มันมักจะมี สองคำถามผุดขึ้นมาเสมอเลยคำถามแรกค่ะนี่ พี่ครับใช้ power supply กี่วัตต์ วันนี้ค่ะตอบกันตรงนี้เลยนะ ว่าเราใช้เป็นตัว เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที สี่ร้อย ค่ะ หรือว่าแค่ สี่ร้อย วัตต์เท่านั้นเองนะคะ ก็ สี่ร้อย วัตต์นี่แหละเอาอยู่และ และตัวนี้ค่ะเราเคยมีรีวิวไปแล้วด้วย สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ บอกได้เลยตัวนี้เนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ ก็เอาอยู่มาแล้วค่ะคำถามที่ สอง ยอดฮิตอีกเหมือนกันก็คือเรื่องของราคานะคะ ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยยังไม่มีวางขายอย่างเป็นทางการ ราคาที่แน่นอนก็เลยยังไม่ออกมา แต่ไม่คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณหมื่นกลางๆ บวกลบนิดหน่อยค่ะ ใครที่ใจร้อนนะโอ้ยอยากจะได้แล้ว ไปกดติดตามแฟนเพจ Deva Natural ก่อนได้เลย เพราะว่าเพจเขาค่ะจะมีการอัปเดตตลอดนะ เวลามีของใหม่เข้ามาราคาเท่าไหร่ หลายๆคนสงสัยกันว่าเฮ้ยทำไมของเดว่าพอเข้ามาแล้วแป๊บเดียวนะ สามร้อย สี่ร้อย ตัวขายหมดอีกแล้ว คือด้วยความที่มันเป็น premium warranty ห้า ปีค่ะ ตัวนี้เองก็เป็น premium warranty ห้า ปีด้วยเหมือนกันนะคะ คนที่เป็นร้านเน็ตหรือว่าองค์กรอะไรต่างๆเนี่ย บางทีเขาก็จะมาซื้อเป็นล็อตใหญ่ไปแบบนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเดว่าเขาก็อยากขายปลีกแหละ อยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีๆด้วยกันนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจไปติดตามกันไว้ให้ดีๆค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณเดว่า Natural นะคะ ที่ส่งตัวนี้มาให้เรารีวิวค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ เทปหน้าค่ะเมย์จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ